อยากจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นแบบเตะเข้ามาในจมูกมาก คือมันหอมมาก อย่างที่บอกไปนะคะเมื่อเบรกที่แล้วว่าเบรกนี้เราจะมาทำขนมหวานต้อนรับ Valentine Day กันนะคะ จะแบบเฮ้ยฟรุ้งฟริ้งน่ากินขนาดไหนนะคะ พวกเขาอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ ต้อนรับไปดีกว่าค่ะ Drawer Bakery ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นร้านที่เราบอกว่าจะมาทำขนมแบบอร่อยอร่อยอย่างงี้ให้เราทานกันพี่เอกกี้
พี่แอมบอกว่าหนุ่มหล่อสาวสวยไงแล้วบรรดาเพื่อนๆนะฮะ
ใช่ แล้วบรรดาเพื่อนๆเขามีผองเพื่อนกันเยอะมากเลยนะ
เออ แล้วขนมที่บอกนี่คืออะไรคือ
ก็คือ
เขาเรียกว่าอะไร honey toast
Honey Toast
เออ พี่อะไม่ค่อยได้กินนะ
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าปกติอะเมื่อก่อนที่พี่กินขนมเนี่ยล่าสุดก็ขนมผิง ขนมผิง
ซึ่งนานมากอะเนาะรู้จักนะขนมพิง
บัวลอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ทัน
ครับ
บัวลอย
ไม่ทันจริง
ไม่แต่นั้นเป็นขนมคลาสสิกไงพี่
ขนมคลาสสิก
อันนี้ก็เป็นสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อย
รุ่นใหม่นะคือเดี๋ยวนี้เนี่ย วัยรุ่นเนี่ยจะเข้าร้านนมเข้าร้านพวกเบเกอรี่เข้าร้านขนมเนี่ยเยอะ
ใช่เค้กฟรุ้งฟริ้งคัพเค้กอะไรอย่างนี้กัน
ใช่
ใช่ครับ
นะเออ
ไปใช่ไหม
นะ
อันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะเรียกว่าเป็นมิติหนึ่งของ Honey Toast เลยก็ว่าได้ปกติเนี่ย
อือฮึ
Honey Toast เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ตามแบบว่าห้างสรรพสินค้า
อือฮึ
shopping mall อะไรแบบนี้
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยมี Honey Toast แบบรูปแบบใหม่มาด้วย เดี๋ยวให้เขาแนะนำกันก่อนว่าใครชื่ออะไรบ้างจ้าฉันอยากรู้จัก
สวัสดีครับ ชื่อเจมส์ธิปกรณ์สุวรรณมานีครับผม
สวัสดีค่ะชื่อยีน pitchanan รัตน์วงศ์สกุลค่ะ
นี่กล้ามเขาล่ำมากนะพี่
เดี๋ยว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 
เราวนกลับมาเรื่องกล้ามเขาก่อน
เมื่อกี้ได้ยินนามสกุลรัฐวงศ์สกุล
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะนามสกุลคุ้นๆฮะ เออเป็นอะไรกับคุณกนกหรือเปล่าฮะเนี่ย
เป็นอะไรกันหรือเปล่าคะเคลียร์ข่าวได้นะคะ
เอ๊ะนามสกุลคุ้นๆนะเป็น
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานเมื่อกี้คุณกนกก็มานั่งดูเหมือนกัน
หลานเป็นหลาน นั่งดูนะ
นะคะ เป็นหลานนะพี่เคลียร์นะคะ เป็นหลานนะคะ
และอันนี้คือเป็นมายังไงฮะหรืออยู่ดีนึกอยากจะทำก็ทำหรือว่าไปเจอเพื่อนมีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้มาทำ honey toast กัน
เออถึงมาเปิดร้านนี้
อ่ะเอาไปฉุบกันก่อนเดี๋ยวเราให้ไปฉุบกันก่อนว่าใครจะเริ่มพูดก่อน
เอางี้พี่แล้วเราวนกลับไปคุยเรื่องกล้ามของเจมส์ก่อนดีกว่า
อ่ะฮะ
อ่าโอเค
ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวเหรอโอเคได้ได้อะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเป็นมายังไงครับเป็นมายังไง
ก็พอเราเรียนจบกันนะคะก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกันดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มด้วยการที่เรามานั่งคุยกันเสร็จเราก็ถามว่าเอออยากทำอะไรชอบทำอะไรก็เลยมาจบที่ว่าอยากจะทำเป็นขนมหวานอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยมีโจทย์กันว่าเอ๊ะทำไมขนมหวาน
อือฮึ อืม
Honey Toast เนี่ยจะต้องราคาแพงด้วย
อ
เราก็เลยเหมือนมีโจ
ใช่ครับ
ืม
ทย์ตรงเนี้ยค่ะว่าเราจะสามารถทำ Honey Toast ราคาที่แบบหลักสิบอย่างนี้ได้หรือเปล่าอะค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่อีกกี้ Honey Toast เนี่ยปกติที่เราทานกันเนี่ย ถ้าตาม shopping mall เนี่ย100 up
ใช่ครับ
100 กว่าเกือบ200ด้วยซ้ำเนาะ
เพราะวัตถุดิบไง
ใช่ไหม อืม
วัตถุดิบในการทำขนมแบบนี้เนี่ยโอ้โหน้ำผึ้งนะหรือไม่ก็ต้องแบบใช้ของดีๆทั้งนั้นน่ะ
ใช่
น่าจะเป็นค่าเช่าที่ด้วยมั้งครับ
เพราะฉะนั้น มันก็จะแพง ใช่ค่าเช่าที่ด้วย
โอ้นั้นก็อาจจะเกี่ยว
ใช่แล้วต้องแข่งขันกับอีกหลายๆร้านด้วยนะแต่และอันนี้
อือหืออือหือ
ขายราคาที่ drop ลงมาเนี่ยสู้เขาไหวเหรอฮะ
ก็
โอ้
เออ สู้เขาไหวไหมจริงๆก็ได้อยู่อะค่ะ
อ่า คือเราเนี่ยที่เมื่อกี้น้องบอกว่ามีเรื่องของค่าเช่าที่ค่า
ค่าเช่าที่
ใช่
อะไร
ค่ะ
ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราค่าเช่าที่เราทำไงฮะ
ก็สูงบางงาน
ก็สูงครับถ้าเข้าห้างก็จะแบบสูงอยู่แล้วค่าเช่าที่
ใช่ค่ะ
อันนี้
แต่เราก็มีคุณภาพในแบบของเราในราคาที่แบบหลักสิบอะไรแบบนี้ใช่
ใช่
ใช่
คุณภาพของเรา
ไหม
ครับ
นี่ก็จริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะเกินราคาด้วยซ้ำเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบ
อือฮึ
อืม
แต่ละอย่างเนี่ยอย่างดีหมดเลยอะค่ะ
อือฮึ
ถ้าจะไม่ได้กำไรเลยทุกวันนี้
อ่า
บางงานค่ะบางงาน
เหมือนการกุศลแล้วครับตอนนี้
เป็นการกุศลแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
แล้วอย่างนี้ทำกันกี่คนครับเนี่ยสองคนเหรอสองคน
มีทั้งหมด5คนค่ะ5
ห้าคนครับ
ห้าคนอีกสามคนถอนหุ้นไปแล้ว
คน
ยังเดี๋ยวคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะไปต่อดีไหมคือในทีมเนี่ยมีใครบ้างมีใครบ้างเออ
อ่าฮะ
ก็จะมีหนูสองคนแล้วก็มีเป็นรุ่นน้องอีกสอง
ค่ะ
อ่าฮะ
คนค่ะตอนนี้ไม่ได้มาเป็น
ค่ะ
เอ่ยชื่อได้ไหมฮะมี
เออชื่อเลยชื่อ
ได้ได้
คือเอ่ยชื่อผ่านทีวีได้ไหมฮะมีประกาศหรือว่ามีอะไร
เลย
มีสองคนนะคะที่เป็นรุ่นน้องชื่อว่าจูลี่กับเจเจค่ะสอง
อ่าฮะ เจเจ
เป็นนามสมมุตินะฮะ
คนนี้ก็เรียนอยู่
นามสมมติ
เอ้ย
อ๋อนี่เป็นนามสมมุติด้วย
นามจริงครับนามจริง
โอเคก็มีเพื่อนๆด้วยกันประมาณ5-6คนรวมตัวกันเพราะ
ใช่
อ่าฮะ
ว่าความชอบเรานี่คือชอบขนมหวานเหมือนกันก็เลยเกิดมาเป็นร้าน
ใช่ค่ะ
Honey Toast แล้วชื่อเนี่ยได้มายังไงคะ
อืม
Drawer Bakery ทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
รู้สึกพอพูดถึงตอนแรกเราคิดว่าจะเอาเขาเรียกว่าขนมหรือว่าขายนี่ครับเปิดเก๊ะ แล้วก็มีขนมอยู่ข้างใน
อ่ะฮะ
ใช่แล้วก็แบบลูกค้าหยิบจ่ายตังค์ซื้ออะไรเงี้ยฮะ
เอาแบบง่ายๆต้องการความง่ายในการแบบซื้อขาย
ใช่ฮะแล้ว มันสื่อถึงความกระทัดรัดแล้วก็ใช้เนื้อที่ให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช
นี่เป็นที่มาของชื่อแต่ตอนนี้ก็คือกลายมาเป็น
่
Honey Toast ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆก็ง่ายเหมือนกัน Honey Toast ปกติการกินที่ร้านนะพี่เนาะ
อืม
อันนี้ก็คือแบบว่าเราเดินไปไหนมาไหนไปเจอตามงานก็ซื้อสั่งซื้อก็ถือกลับบ้าน
อืม
กินกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอย่างนี้ไปได้
ร้านนี้อันนี้มีร้านที่แบบว่าเป็นสาขาแบบ ร้านหน้าร้านนะฮะมีไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านค่ะจะเป็น
มีแต่หลังร้านนะตอนนี้
ใช่
เนี่ยหลังร้านอืม
จะ
ไปเล่นทางนู้นเลย
โอ้ถ้าไม่ติดว่ากล้ามโตกว่านี่ อ่า
เป็นไหมสักคนอ่ะ
ค่ะหน้าร้านตอนนี้ก็ยังมีร้านเราเป็นร้านเดียวอยู่อะค่ะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็มี
ค่ะ
plan ว่าอาจจะขยายสาขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาแล้วถ้าสมมุติว่าใครที่แบบอยากไปชิม อยากไปลองชิม Drawer Bakery อะไรเงี้ยเราสามารถไปชิมได้ที่ไหนบ้างติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะชื่อว่า
ค่ะ
Drawer Bakery นะคะ Facebook เราก็จะอัปเดตว่า
อืม
วันไหนบ้างที่เราจะไปออกห้างไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้คือต้องติดตามทาง Facebook ไปก่อนทางแฟนเพจทาง Instagram Line อะไรแบบนี้ไปก่อนนะคะถ้าใครอยากจะไปกินรวมถึงว่าวันนี้เนี่ยก็มีเมนูมาโชว์ให้กับเราด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
เขาบอกพูดถึงเรื่องเมนูก่อนระหว่างทำไปเราก็จะคุยไปด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม
อืม
เรื่องเมนูของในร้านเนี่ยมีเมนูให้เลือกแบบว่าทั้งหมดกี่เมนู
มี เริ่มเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะค่ะได้เลยค่ะฟังค่ะ
คือถ้าบอกว่าเป็น Honey Toast เนี่ยคือมันจะแบบเป็นแบบเดียวกันหรือว่ามันจะมีหน้าอื่นมันจะมีเป็นอะไรยังไง
มันจะมีซอสอื่นฮะ
อ๋อซอสนี่คือ
ใช่
ซอสนี่คือแบบพวก
ซอสคือ
สตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
ช็อกโกแลตเอยแยมเอยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีน้ำผึ้งคาราเมลสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตฮะ
คือไม่ใช่แบบซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ครับซ้อนซอสที่เอามาตั้งเรียงๆกันนะฮะ
อ๋อ
อันนั้นซ้อนฮะ
เอาละซอส ฮัลโหลแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่ต้องฟาดไก่พี่ต้องฟาดไก่ตานี่หลังนะ
เดี๋ยว พี่อย่าไปสู้น้องน้องมีกล้ามโต โอเคไหมนี่น้องเอาอีโต้ให้แล้วนะ
เออแอมคุยกับผู้ชายไปเดี๋ยวพี่ช่วยน้องน้องยินทำไปก่อนแล้วกัน
ทำไมต้องแบ่งหน้าที่กันแบบนี้
อ่ะเป็นยังไงความเป็นมาเป็นยังไงคุยไป
พูดถึงนี่ก่อนดีกว่าคือการที่เรามารวมตัวกันเนี่ยแน่นอนมันต้องมีเรื่องของอุปสรรคเข้ามา
ครับผม ใช่ครับ
ระหว่างที่เราแบบทำร้านกันเนี่ยเจออุปสรรคอะไรในทีมบ้างไหม
อุปสรรคถ้าเรื่องความคิดเห็นนี่ไม่มีอะเพราะว่าเราจะโหวตแล้วถ้าเสียงไม่เป็นเอกฉันท์นะ
เราจะอะไรนะ
โหวตฮะ
เราจะโหวตได้ยินเป็นบวชพี่
<laughs>
จะโหวต
ไปกันใหญ่ละ
โหวตใช่ไหม
ใช่ครับถ้าแบบเราก็จะมาปรึกษากันถ้ามีปัญหานู่นนี่เราก็จะมาปรึกษากันแล้วก็โหวตว่าจะแก้ปัญหาหรือว่าเราจะเดินต่อยังไงอะไรเงี้ยฮะ
อืม อ
แล้วก็ถ้ามันผลโหวตออกมาก็จะไม่ค้านกัน
ืม
ก็จะยอมรับความคิดเห็นยอมรับสิทธิของแต่ละคนในกลุ่ม
เฮ้ยมันเลิศมากนี่เป็นสิ่งที่ดีในการทำทีมเวิร์กด้วยกันเนาะทำให้เราดำเนินธุรกิจของเรามาได้จนถึงทุกวันนี้แล้วระหว่างที่เราเปิดร้านช่วงแรกๆเนี่ยมีอุปสรรคในการหาวัตถุดิบในการทำขนมอะไรอย่างนี้บ้างไหมกับลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีครับเพราะเหมือนกับเราเนี่ยไม่เหมือนกับไม่ได้ผ่านด้านนี้มาเหมือนกับไม่เคยขายกันอะไรเงี้ยฮะ
อืม อือหือ
ก็เลยแบบพอมารวมตัวมาเริ่มขายก็ ต้องเจอ อุปสรรคแบบวัตถุดิบบางทีบางวันขายดีไงฮะ
ค่ะ
วัตถุดิบก็หมดเร็ว
อือหือ
ก็แบบต้องไปหาเพิ่มหรือว่าก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่าไปแล้วขาดของนู้นขาดของนี้ต้องหาที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยฮะ
อืมตอนนี้ผลตอบรับเป็นไงบ้างระหว่างที่เรานี่เปิดร้านมา ประมาณเท่าไหร่ละคะ ได้สักกี่เดือนละ
ก็ประมาณ10 เดือนนะ
ได้10 เดือนแล้วเออก็จะครบขวบหนึ่งพอดีเนาะจะครบปีแล้วเหมือนกันนะผลตอบรับ
ใช่ ใช่ครับ กำลังตั้งไข่อยู่
เราตั้งไข่ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะเธอเคยตั้งไข่ไหม
<laughs> ใช่ครับ <laughs> ตั้งไข่ใส่ข่าวครับ
พี่เห็นไหมน้องงงเลยพี่พอหนูถามว่าน้องเคยตั้งไข่ไหมน้องงงเลย
อ่ะฮะมันสองแง่สามง่ามกันนะโอ้
อ่านั่นแหละพอพูดฮะอะไรนะพี่
ทางนู้นขึ้นไปทางนี้กำลังหอมหอม
ใช่คือระหว่างที่น้องพูดคุยน้องก็มองกล้ามไปมองกล้ามเจมไปด้วยอะไรอย่างงี้ อันนี้เราเล่นนะ
ครับผม
สนอง
โอเคไหม
สนองนี้ตัวเองมากพิธีกรสาวคนนี้
โอเคครับ
พูดถึงเรื่องเมนูดีกว่าเมนูทีเด็ดที่แบบว่าลูกค้ามาที่ร้านต้องสั่งเลย มีอะไรบ้าง
ถ้าเป็น signature ของทางร้านนะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนซอสมะม่วงครับผม
ค่ะ ข้าวเหนียวมูนซอสมะม่วง
ใช่ครับซอสมะม่วงนี่ก็จะทำจากเนื้อมะม่วงแท้ๆ
เฮ้ยจริงดิ
เอามาเคี่ยวทำเป็นซอสฮะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ
อ่าฮะแต่เป็นคือในรูปแบบ
ใช่
honey toast เหมือนกันแต่เราเปลี่ยนพวกท็อปปิ้งอะไรอย่างนี้เข้ามา
ใช่ครับผม เปลี่ยนซอสใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะแล้วอย่างเมนูเนี่ยเราช่วยกัน create มา
ก็มีเจมส์คิดมาแล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยกันดูครับว่าแบบชอบอันนี้ชอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับแต่ละคนที่จริงก็จะแบบมีหน้าที่หลัก
อืม อ่ะฮะ
แยกกันไปแต่ว่าจริงๆก็เหมือนกับช่วยกันทำแต่ว่าก็จะมีแบบแบ่งแยกเป็นแผนกแผนกไปเหมือนบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่ง
อืมนำพูดถึงเรื่องหน้าที่ได้ไหมคือแต่ละคนมารวมตัวกันแล้วก็เมื่อกี้เจมบอกว่าแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปแต่ละคนนี่ทำอะไรบ้างอย่างเช่นเจมแล้วก็ยีนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ของเจมส์จะเป็น
จะดูแลในส่วนไหนบ้าง
เรื่อง เมนูฮะเรื่องคิดเมนูเรื่องแบบ เรื่องอาหารเหมือนเจมเป็นเชฟประจำที่นี่ฮะประจำ
เป็นเชฟ
ใช่ครับเชฟ
แล้วเวลาไปออกบูธเธอก็เป็นคนเป็นเชฟใช่ไหมที่ไปทำแล้วเธอถอดเสื้อด้วยใช่ไหม
แอม นี่มันไม่ใช่บาร์โฮ โอ้โห นะ
เธอเป็นเชฟใช่ไหมแล้วก็ create เมนูด้วยอะไรอย่างยีนอย่างเงี้ยเขาดู
ใช่ครับ
เรียนมาหรือเปล่าครับอย่างนี้ถ้าอย่างนี้
เปล่าครับแต่ว่าคุณแม่ชอบทำอาหารฮะ
อ๋อแล้วอย่างนี้
นี่ไงเสน่ห์ปลายจวัก
ก็คือแบบแต่ละเมนูเนี่ยเราก็ต้องแบบคิดเองค่อยๆปรุงเองแต่งเองอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับว่าเจมส์ทำจูก็ให้เพื่อนๆชิมแล้วถ้าเพื่อนบอกอร่อยก็คือโอเค
โอ้ตอนนี้เพื่อนๆนี่เบาหวานไปแล้วนะ เพราะว่าชิมของ
แอดมิทอยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้เพื่อนเลยว่าความดันขึ้นเบาหวานขึ้นไปตรวจล่าสุด เพราะว่าชิมเยอะไปหน่อย
เออนะ
อ๋อเราก็ create เมนูด้วยนี่แสดงว่าได้เสน่ห์ปลายจวักมาจากคุณแม่ตัวเองไม่ได้มีการเรียนอะไรแต่ว่าเราชอบทำอาหารชอบทำกับข้าวก็เลยเป็นอยู่ฝ่ายที่แบบดูแลเรื่องเมนูแล้วก็เป็นคนแบบว่าเวลาออกบูธก็มีมาทำอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ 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 แต่ที่จริงทุกคนทำได้หมดฮะในทีม
อือฮึอือฮึอย่างยีนเนี่ยเขาจะดูแลในส่วนอย่างยีนดูแลในส่วนไหนบ้างคะ
ใช่
ก็เวลาถ้าไม่ได้เปิดร้านยินจะดูเป็นพวกตลาดอะค่ะว่าเออช่วงนี้คนแบบสนใจอะไรบ้างแล้วก็ดูทำเลว่าเราจะไปขายที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ดู social network ของร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมจริงๆแล้วข้างหลังนี่ยังมีอีกคนนึงนะ
ใช่ฮะ
บูม
บูมฮะ
คือนางนั่งอยู่ข้างหลัง
ตอนแรกว่าจะไม่พูดถึงเอ๊ะนึกว่าเด็กส่งแก๊ส
ใช่
ข้างหลังอะมันทำกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักแต่อันนี้ก็คือหนึ่งในสมาชิกเหมือนกันแต่ว่าเตรียมของอยู่ข้างหลังไง
ใช่ บูมโผล่หน้ามานิดนึงสิ
นะ มีบทบาทก็คือตักคอยตักไอติมแค่อยู่ข้างหลัง
คอยตักไอติมแล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วยชื่ออะไรนะคะ
จูลี่ค่ะ
จูลี
จู
จู
่
ลี่ก็จะเออเป็นคนคอยดูบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็เงินเดือนของทุกคน
ลี่
วันเดือนของทุกคนด้วยป๊าด
ใช่
แสดงว่าดูเรื่องแบบการเงินแบบว่ารายรับรายจ่ายรายเข้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ใช่
ประมาณ
ค่ะ
ครับ
นั้นนะอีกหนึ่งหน้าที่นางก็ยืนถ่ายรูปด้วยระหว่างที่ถ่ายรายการไป อย่างนี้นะคะ
เออคือเปิดทำธุรกิจแบบนี้แล้วแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนด้วยกันแล้วมาทำกันแบบนี้มันมีความสุขดีนะคือมัน
ใช่ครับ
อืม
สนุกกันอีกแบบหนึ่งบางคนเนี่ยมองว่า คืออย่างตัวพี่เองเนี่ยเคยทำธุรกิจกับเพื่อนๆเนาะ
อืม
บางคนบอกเอ้ยทำกับเพื่อนไม่ดีหรอก เดี๋ยวมันทะเลาะกัน
เดี๋ยวทะเลาะกันเออเขาพูดกันอย่างนี้
เดี๋ยวทะเลาะกัน ไม่ดีหรอกแต่จริงๆแล้วถ้ามองอีกในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็ดีนะเพราะผ่านร้อนผ่านหนาวไปด้วยกันไงนะ
อืม อันนี้คบกันมากี่ปีแล้วคะ
อืม
พวกเราทั้งหมดที่รวมตัวกัน
3 วัน
เฮ้ย3 วันแล้วเปิดคันนี้โทรใช่ปะเฮ้ยเลิศอ่ะ3 วันนาน
นานครับประมาณ4 ปีฮะ
4 ปีได้เราไปเจอกันยังไงอ่ะ
ห้าประมาณ 5 ปีแหละ ก็ตอนแรกมีเจมส์บูมยีนนะเป็นเพื่อนกันที่มหาลัย
เรียน
อือหือ
ใช่แล้วก็บูมเนี่ยไปรู้จักอีกสองคนคือเจกับจี้
อืม อือฮึ
ใช่ฮะแล้วก็แบบคุยกันแล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกว่ารวมกลุ่มกันว่าแบบเราจะทำอะไรดีเหมือนที่ยีนได้เล่าไป
คือเรา คุยกันแล้วมันคลิกอะไรอย่างเงี้ยมันถูกคอใช่ไหมมันคลิกกันปิ๊งปังกันฟรุ้งฟริ้งกันก็เลยแบบว่าเกิดมาเป็นธุรกิจอันนี้
ใช่ครับ ใช่ฮะ
Honey Toast ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าใกล้เข้ามาแล้วกับช่วง Valentine Day ที่จะมาถึงเร็วๆนี้
ครับผม
ก็เลยมีเมนูใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นแบบว่าสำหรับในช่วงวาเลนไทน์นี้มาฝากเหมือนกันด้วย
ใช่แล้ว
เพราะเห็นบอกว่าเป็นคนที่ชอบคิดเมนูใหม่ๆ
ใช่นาง create ตลอด
ก็เลยให้โจทย์ไป
เนี่ยทุกวินาทีนางคิดเมนูใหม่ตลอดเลยพี่
เออ เออ
ยัง <laughs> คิดอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวถัดจากวันวาเลนไทน์นี่ให้คิดเมนู วันสุนทรภู่
เออ
ดูสิ
ได้ฮะ
<laughs> จะคิดได้ไหม
อันนี้โทสมีกรอนฮะ
<laughs> อ๋อมีกรอ๋อเป็นอาจจะโรยแบบยำสตรอเบอรี่
มีกรอนด้วยเหรอ
เป็นกรประตูฮะตั้งอยู่บนโทส
ให้อ่าน โหเดี๋ยวคุยกัน
ดูฉันกรอกตาด้วยจริงๆวันนี้เป็นเมนูอะไรคะที่ต้อนรับ
นี่
Valentine Day
กำลังทำอยู่เลยค่ะเป็นชื่อว่าวาเลนโทสนะคะ
วาเลนโทสครับผม
วาเลน
ว้าวฉันชอบชื่ออ่ะใครตั้งอ่ะใครเป็นคนตั้งชื่อ
วาเลนโทส
เจมส์เสนอให้เพื่อนๆช่วยกันเลือกครับ
เจมส์เสนอให้เพื่อนสนองฮะ
ใช่ฮะ
อือฮึ
เจมส์เสนอแล้วยินก็สนองใช่ไหมใช่ไหม <laughs> วาเลนโทสนะคะแล้วสำหรับเมนูวาเลนโทสที่ทำให้โชว์ในวันนี้เนี่ยที่ทำให้ดูได้เดี๋ยวจะได้ทานด้วยไหม
ค่ะ ได้
ได้ทานครับ
ลูกค้าจะได้ทานด้วยไหม
ค่ะ
ได้ทานครับผม
ได้ทานค่ะ
ได้ทานแน่นอนเห็นบอกว่าเร็วๆนี้ก็จะมีไปเปิดบูธด้วย
ใช่
จะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปที่ไหนคะ
จะไปที่ซีคอนบางแคนะคะชั้นหนึ่งแล้วก็เมนูวาเลนโทสเนี่ยจะมีเฉพาะในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ไปเปิดที่ซีคอนบางแคเท่านั้นนะคะ
หรอตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะบอกวันหน่อย
ตั้งแต่วันที่13กุมภาถึง22กุมภาค่ะ
โอเคพรุ่งนี้ไปได้เลยนะคะ13กุมภาถึงวันที่22กุมภา นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเป็นเมนูชื่อว่า
วาเลนโทส
Valentoast นะคะ
วาเลนโทส
Valentoast
วาเลนโทสครับ
เดี๋ยวให้เจมส์เขาโชว์จี่ขนมปังหน่อยไหมพี่
<laughs>
<laughs> ให้เจมส์เขาโชว์แบบปิ้งขนมปังอะไรอย่างงี้หน่อย
นี่เสร็จแล้วอ่ะ
นี่ครับยิงทีเลย
แต่กล้อง
นี่เป็นเมนูนะคะ Valentoast นะคะจากร้าน
วาเลนโทส
กล้องนี้เลยนะฮะ
Drawer Bakery นั่นเองค่ะน่าทานมากๆเดี๋ยวก่อนทำไมวิปครีมจะต้องเป็นสีแบบ
ชมพ
ชมพูเพราะว่าปกติเราเห็นวิปครีมก็จะเป็นสีขาวใช่
ู
ใช่ครับ
ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็วาเลนโทสไงวาเลนไทน์ก็สีชมพู
อืม อ่าฮะ
นะสีแห่งความรักอย่างนี้
อ่าฮะ ให้พูดถึงแบบว่าวัตถุดิบของจานนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอันนี้นะคะเราก็จะมีเป็นขนมปังสามเหลี่ยมชิ้นใหญ่พิเศษเลยแล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ซอสช็อกโกแลตนะคะ
อือหือ
แล้วก็จะมีกล้วยค่ะจะมีกล้วยให้ด้วยแล้วก็มีไอติมหนึ่งลูกวิปครีมสีชมพูให้หนึ่งลูกค่ะ
อือหือ
แล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยให้สวยงามค่ะ
อืม อันนี้สนราคาอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
ถาดนี้จะอยู่ที่99บาทค่ะ
99 บาทไม่แพงนะจ๊ะไม่ถึงร้อย
ฉลองวันวาเลนไทน์ไงมาเป็นคู่อิ่มพอดีนะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดอยากทานเนี่ยทำไงอะตอนนี้ เพราะบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นสาขาที่แบบไปตามอีเวนต์
ก็ ค่ะ
ใช่ไม่สามารถที่จะแบบตามหาหน้าร้านได้
ต่างๆก็ต้องติดตามทาง Facebook ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะต้อง
ไอ้งั้นก็ฝาก Facebook เลยดีกว่าแฟนเพจ
ได้ค่ะจะเป็น Facebook ที่ www.facebook.com/drawerbakery นะคะแล้วก็มี Instagram ด้วยจะเป็น Instagram จะเป็น drawer_bakery ค่ะ
สามารถเข้าไปติดตามกันได้ ใครที่อยากจะไปชิม Honey Toast ที่แบบราคาเบาๆ แถมยังอร่อยแล้วก็ หอมมากอีกด้วยนะคะ
<laughs>
ทำไมคะ
ครับผม
สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Facebook หรือว่าช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีหน้าร้าน
ใช่ครับ
แต่ไปเจอกับพวกเขาได้นะคะ ตามอีเวนต์ต่างๆ ไปเช็คดูรายละเอียดใน Facebook เนาะในแฟนเพจก็จะมีบอกว่าจะวันนี้ในช่วงนี้เราจะไปที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ
อะไรแบบนั้นนะคะ จะได้เจอทีมงานทั้งหมดเลยไหมคะ
จะมีผลัดเปลี่ยนกันไป
จะผลัดเปลี่ยนกันไปอะค่ะ
ใช่ครับ
เราชิมมาพี่เอกกี้
เดี๋ยวพี่ว่าให้แอมเนี่ยลองทำสักอันหนึ่งวาเลนโทส
เออ
เพราะว่าเนี่ยเขาปูมาให้ครึ่งทางแล้ว
เอาปูมาให้ครึ่งทางได้เลย
เดี๋ยวให้แอมเนี่ยลองทำดูว่าวาเลนโทส
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ของน้องยีนเนี่ยกับวาเลนโทสของน้องแอมเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตลอง
จะเป็นอย่างไร
ของใครอร่อยกว่าเดี๋ยวจะให้
ของใครจะหวานกว่ากัน
ใช่อ่ะแอมลองเข้ามาลองทำดูลองสอนดูว่าขั้นตอนเนี่ยโรยยังไง
บูม บูมโอเคบูมโอเคมากค่ะคุณผู้ชมบูมโอเคมาก
ค่ะ
ยินต้องมาสอนสิคะอย่าหนีเรา
ค่ะ อันนี้นะคะก็เดี๋ยวให้พี่แอมใส่แครกเกอร์ก็ได้
หรือต้องให้ น้องผู้ชายสอนฮะ
บ้าพี่มันออกอากาศอยู่ไม่มีหรอกยีนนี่แหละ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นรสโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะก็คือทุกเมนูเนี่ยของเราสามารถเพิ่มกล้วยเพิ่มวิปครีมได้ในทุกๆเมนูเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะ
วิธีทำของเราก็คือ
ช้อนแรกก็หกแล้วฮะ
ค่ะ
อ่า
เฮ้ยอยากจะบอกว่าแครกเกอร์ของเขาคือแบบแน่นมากจริงๆ
จริงๆจริงๆแล้วทำยากไหมถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เคยทำเลย
อืม
แล้วจะหัดทำแบบว่าเนี่ยดูทั้งน้องยีนนะแล้วก็ดูวิธีการทำเนี่ยเอ้ยมันดูก็ดูไม่ยากนะถ้าเกิดจะหัดทำที่ว่ายากไหมตอนที่เราหัดทำตอนแรก
แล้วก็โรยไอซิ่งใช่ไหมคะ
ถ้าทำที่จริงมันไม่ยากครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องใส่อะไรบ้าง
แล้วก็
ๆอืม
ใช่แต่ถ้าเรารู้ปุ๊บว่าต้องอันนี้ใส่นี้นี้เราก็จะรู้ว่าต้องใส่อะไรบ้างใช่ฮะแต่ว่า
กระทงค่ะ แล้วก็ถ้าจะเอากล้วยก็ใส่กล้วยเดี๋ยวหนู
อืมมัน
ขนมปังของเราก็จะเป็นสูตรพิเศษที่เราไปสั่งทำฮะ
อืม อืม
ใช่
ถ้าสมมติว่าที่บ้านเนี่ยเขาจะ adapt เป็นขนมปังยี่ห้อหนึ่งที่เป็นแผ่นๆเล็กๆแล้วเขาจะทำเองนะแล้วก็โรยวัตถุดิบที่มีอยู่แบบพวกแยมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะเป็น
ครับ
honey toast ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับเป็นได้เหมือนกันใช่ครับ
ได้เหมือนกันก็คือแล้วแต่เราจะมีกล้วยมีส้มมีอะไรแล้วก็จะใส่ไป
แล้วแต่ท็อปปิ้งไปอันนี้เป็น
ใช่ครับ
ใช่
ความ create ของพวกเขาไง
อืมแต่อันนี้ก็คือเขาใช้วัตถุดิบที่ดีที่ดีจริงๆเพราะขนมปังเขาบอกว่าเป็นขนมปังที่เป็น
เห็นไหมแค่นี้ก็แบบน่าทานแล้ว ใช่
สูตรที่ไปสั่งทำใช่ฮะไม่เหมือนจะไม่เหมือนของใคร
สูตรพิเศษ ใช่ อืมเพราะเมื่อกี้ทีมงานก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าหอมหอม
อืม
อ่ะน้องยีนก็เลยให้ไปชิม
เดินตามกลิ่น ค่ะ
อะไรอร่อยเขาบอกขนมปังกรอบแล้วหอมด้วยนะแต่ว่าก็มีสูตรของเขาอยู่แหละนะ
อืม เราสังเกตมาเวลาที่ยินทำ
ก็อร่อยด้วย
พอวิป
เอ้าแอมทำเสร็จแล้วเหรอ
ยินจะใส่ ยินช่วยไง
อ่ะ
คือระหว่างที่ยินทำยินจะใส่ถุงมือตลอดเลยนะ
อ่า
ความสะอาดก็มา
อ่า อืม
เห็นไหม
นะฮะ
การบริการที่ยิ้มแย้มตลอดเวลาเวลาเราเจอลูกค้าเราก็ยิ้มแย้มตลอดเวลานะ
ครับ
เรามีพูดเวเข้ามาเวเข้ามาอย่างงี้ไหมเวลาเราไปเปิดบูธอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนบ้า มีค่ะก็จะพูดคุยกันไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะมาเข้ามาคุยเล่นก็ได้
ไม่ซื้อไม่เป็นไร่
ใช
แต่อย่าเข้ามานะ ไม่ซื้อ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่แอมลองบีบวิปครีมดู
บีบวิปครีมนะคะ
นี่ค่ะตรงนี้เลย
เราต้องยังไงอ่ะกด
ก็
อ่า
ตรงนี้ใช่ไหม
กดค่ะก็ค่อยๆ
ใช่
เดี๋ยว
ค่อยๆกด
ค่อยๆกดนะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะแล้วก็หมุนหมุนหมุน
ใช่
อ่า
เล็กน้อย
จะรอดไหม
รอดสิคะ
เอ้ย
คุณพี่มันสวยงามมาก
อ่า
แล้วก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ
อืม
วาเลนไทน์ใช่ไหม
จ้ะ
ตอกย้ำมาก
อันนี้วาเลนโทสฮะวาเลนโทสวาเลนโทสต้อนรับวาเลนไทน์
วาเลนโทส
ต้อนรับวาเลนไทน์อันนี้วาเลนโทสนะจ๊ะ
อืม
ฉันมีหัวใจสองดวงเท่านั้น
อืม
แล้วก็มีการโรยช็อกโกแลตด้วย
ก็อย่าลืมนะใครที่อยากแบบว่าจะติดตามนะอยากจะ รับประทานเมนู วาเลนโทสนะต้อนรับวาเลนไทน์ซึ่งเป็นเมนูใหม่นะก็ติดตามได้ที่
จิ้ม
แฟนเพจ Facebook ที่
ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับแล้วก็ ติดตามน้องๆกลุ่มนี้ด้วยนะเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะไปตามงานต่างๆที่จะมีแบบว่า
เสร็จแล้วค่ะ
ได้มีขนมนะอร่อยอร่อยแบบ honey toast แบบนี้เนี่ยได้เอาไปโชว์ตามงานต่างๆก็ไปอุดหนุนกัน
ถูกต้อง
คือผมลองแล้วเนี่ยผมลองแล้วว่าอร่อยนะ อร่อยหอม
ฉันอยากให้ดูไม้จิ้มของเขา เธอดู
อืมเนี่ย
นี่ฉันเก็บรายละเอียดมากไม้จิ้มของเขาดูสิ มีโลโก้ร้านแล้วก็มี
ติดตาม
Facebook
อืม
คือจะบอกว่าเขาใส่ใจแม้กระทั่งตัวจิ้มอ่ะพี่
ตัวจิ้ม
<laughs> ตัวจิ้ม
เขาใส่ใจ
ไม่จิ้มฟันหรือเปล่าครับ
ไม้จิ้มใช่
เอา
ติดตามได้เลยติดตาม
แล้วไปใช้ฟันต่อ
เอา
ได้เลยอ่ะ
ใส่ใจแม้กระทั่งตัวจิ้มเห็นไหมคะคือในราคาที่แบบเบามากแต่คุณได้ทานของที่อร่อยแล้วก็มีคุณภาพด้วยที่สำคัญคือเราชื่นชอบตรงที่อะไรรู้ไหมพวกเขาเป็นการรวมตัวกันในกลุ่มเพื่อนที่อายุไม่มาก
อ่า
คือเขาอาจจะเป็นเศรษฐีน้อย
อายุประมาณ
หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยในอายุแบบในอายุที่ตอนโตอ่ะ
22-23ปีเท่านั้นเอง นะ
แล้วแบบเป็นเรื่องยิงเข้ามายืนข้างในจ้ะ
ค่ะ
กลับมายืนที่เดิมนะจ๊ะ
เอออันนี้เผลอนี่จะเดินออกข้างนอกอย่างเดีย
ครับผม
ฉันจะเหยียบบูมอยู่แล้วเนี่ย
วจะไปไหน
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับแบบ คือต้องบอกว่าอายุยังน้อยอยู่แต่ว่าได้ทำอะไรแบบว่าสิ่งดีๆเพื่อเป็นการหารายได้ให้กับตัวเองนะคะ
ครับ
เรามีอะไรอยากจะฝากกับคนที่เขามี แรงบันดาลใจที่อยากจะแบบทำธุรกิจอะไรแบบนี้ไหมช่วยเป็นกำลังใจให้เขาแบบเขาจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเอาเลยค่ะ
คิดไว้อยู่
<laughs> มองหน้ากัน <laughs> มองหน้ากัน
ก็ถ้าใครมีความฝันอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูเชื่อว่าลงมือทำเลยค่ะ
ค่ะ
มันถ้าไม่เสียหายอะไรมากลองลงมือทำเพราะว่าเรายังอายุยังน้อยอะค่ะมันสามารถลองฝันได้หลายๆอย่างดีกว่าโตแล้วมานั่งเสียดายทีหลังว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นความโชคดีที่เขารวมตัวกันในตอนที่อายุยังน้อยเนาะ
ดีจริงๆนะ
แล้วก็ได้มีการลงมือทำจริงด้วย
ใช่
ใช่ครับ
เห็นไหมว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แค่แบบพูดคุยกันจุ๊กจิ๊กจิ๊กจิ๊กในกลุ่ม เขาคุยกันแล้วเขาก็ลงมือทำจนเป็นร้านนี้นั่นเองปรบมือให้
ขอบคุณค่ะ
จริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกับพวกเขาได้ในวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ที่ซีคอนบางแคใช่ไหมคะฝากร้านหน่อยค่ะ
ถึง 22ค่ะ ค่ะก็ตาม Facebook ที่ขึ้นนะคะแล้วก็ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเจอร้านหน้าตาแบบนี้คนขายหน้าตาแบบนี้ยังไงก็ลองเข้ามาซื้อกันได้ค่ะรับรองเรื่องรสชาติอร่อยไม่แพ้ร้านอื่นๆที่ราคาแพงแน่นอนค่ะ
อ่ะอันนี้การันตีนะอัน
ใช่ครับ
การันตีต้องเจอหน้าตาแบบนี้ด้วยนะ
นี้ อะไร
ต้องเจอหน้าตาแบบนี้ด้วยนะพี่
<laughs>
อ่ะวันนี้ขอบคุณเขาก่อนนะที่แบบว่ามาร่วมรายการเนาะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
มากๆเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวแบบว่าใครที่อยากจะชิม
ค่ะ
Valent Toast นะคะ สามารถไปชิมได้ที่ซีคอนบางแคในวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะ หรือว่าใครที่อยากจะแบบเข้าไปดูรายละเอียดก่อนไปดูว่าร้านเป็นยังไงก็เข้าไปที่ Facebook หรือว่า Line Instagram ของพวกเขาได้
อืม
ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน Drawer Bakery นะจ๊ะ
อืม
คือมันรสมากจริงๆนะคะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราลาไปเลยแล้วกันนะขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์ด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ใช่จ้ะขอขอบคุณ MTI ด้วยพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็จะไปชิม Valent Toast ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ